สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ กับช่องทำกินในถิ่นเรา วันนี้จะมาตรวจสวนนะครับ ตรวจสวนเนี่ยหลังจากที่ทำคลิปวิดีโอไปคลิปที่แล้วนะครับ คลิปน้ำท่วมนะครับแถวบริเวณนี้น้ำท่วมเยอะแยะนะครับ ตรงนี้ น้ำแล้วก็มาแรงมากตรงปากประตูนี่ครับ แล้วก็มีเพื่อนๆมาคอมเมนต์ให้กำลังใจกันเยอะแยะนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับ ที่มาให้กำลังใจกันนะครับ เดี๋ยวจะพาเดินตรวจสวนนะครับ พาตรวจสวนก่อนแล้วเดี๋ยวจะไปฉีดยา ตรงนี้ก็เป็นทางน้ำนะครับเนี่ย เป็นทางน้ำแล้วก็เป็นร่องน้ำที่ใช้รถสวนทุเรียนนะครับ ตรงนี้ที่คลิปที่แล้วที่น้ำท่วมเยอะนะครับนี่ น้ำจะไหลมาท่วมถนนแรงมาก ประตูรั้วนี่ครับที่น้ำแรงๆนี่ครับ อันนี้ก็ภายในสวนนี่ครับ น้ำนี่ฝาดพวกขยะอะไรไปหมดเลยเนี่ย ก็มาเดินดูในสวนนะครับ น้ำยุบแล้วก็ ไม่ได้มีความเสียหายอะไรนะครับ ตอนนี้ แค่มีทุเรียนมันใบถอดใบเก่านะครับนี่ คือใบเก่าใบแก่เขาก็จะหลุดร่วงไปครับ โดนน้ำเยอะๆเขาก็จะร่วงเร็วกว่ากำหนดนิดนึง นี่ฮะ แล้วก็ฝนตกติดต่อกันหลายวันด้วย แล้วก็ไม่ได้ฉีดยาพวกฆ่าแมลง ไม่ได้ฉีดยาใบเลย เว้นมาหลายวันแล้ว เดี๋ยววันนี้จะมาฉีดยาใบด้วย แล้วก็ฉีดป้องกันรากเน่าโคนเน่าซ้ำเข้าไปอีก นี่ครับ บริเวณที่น้ำท่วมคราวที่แล้วนะครับ ไม่ได้แช่นานนะครับ แช่วันครับ แช่แค่วันเดียวแล้วก็รุ่งเช้ามาอีกวันก็แห้ง นี่ฝาดโคนเตียนเลยน้ำครับนี่ ฝาดโคนทุเรียนให้เตียนเลย ก็ยังมีตรงนี้ยังมีค้างๆนิดๆหน่อยๆครับ ยังซึมออกไปหมดครับ มีซึมอยู่ใต้ดินบ้างน้ำนี่ฮะ ยังมีขังๆอยู่ครับทางนี้ เราฉีดป้องกันรากเน่าโคนเน่าไปได้ไม่กี่วันเลยน้ำท่วม ก็ต้องฉีดใหม่อีกทีนึง กันพวกเชื้อรา อะไรตกค้างต้องฉีดให้หมด กันไว้ดีกว่าแก้ มันเป็นแล้วมันแก้ยาก ต้องมาทาต้องทาโคนกันอีก บางทีทาก็ไม่ได้หาย อ้าวนี่ เจอกิ่งทุเรียนหักอีก นี่ฮะ เมื่อวานเย็น ฝนตกมามีลมมาหน่อยครับ ไม่หน่อยครับลมแรงครับ นี่ กิ่งหักมากิ่งนี่ นู่นอันนู่นเบลอเลยยอดหักไงก็ไม่รู้ นู่น โหยอดหัก ตอนนี้ลูกดกทุกปีด้วย ลูกดกมา3 ปีแล้วตอนนี้ เมื่อวานฝนตกมาลมแรงครับ โอ้หักยอดลงมาครับเนี่ย เป็นไรครับโคนยังอยู่ นู่นครับ โอ้โห เมื่อวานอยู่ที่บ้านลมแรง ยอดใหญ่เลยครับเนี่ย ไม่เป็นไรครับ ต้นไม่ล้มซะยังดี กำลังแตกใบอ่อนเลยครับนี่ ใบยังดีอยู่ครับ เดี๋ยวมาฉีดยาใบเถอะ ยอดหักลงมา นึกว่าต้นล้ม ถ้าต้นไม่ล้มก็ยังไม่เป็นไรครับ เป็นทรงพุ่มดีไปเลย ไม่ต้องบากตัดยอด ลมตัดให้เสร็จวันนี้ โชคดีไป นึกว่าโดนลมใหญ่ จะโค่น ก็ยังมีน้ำขังเล็กๆน้อยๆครับ แต่ว่าบริเวณโคนนี่แห้งหมดแล้ว4 วันแล้วเดี๋ยววันนี้ต้องฉีดยาสักหน่อย เดี๋ยวเราก็ไปผสมยาฉีดกันเลยนะครับ ยาก็ฉีดยาแบบเดิมๆนะครับ อันนี้ ฟอยทิวครับฉีดฟอยทิวเหมือนเดิม ใช้ถังละครึ่งกิโลครับ อันนี้ถุงยางครึ่งกิโล แต่ถุงกิโลก็มีอะแต่เราต้องมาแบ่งเอง อันนี้ครึ่งกิโลก็ใส่หมดเลย แล้วก็มีน้ำยาเร่งรากหน่อยครับ น้ำยาเร่งรากเหลือก็ผสมไปหน่อย ให้ก็แตกรากแล้วก็ ป้องกันรากเน่าโคนเน่าครับ ฉีดดินก็ใช้แค่นี้เองครับ ยาเร่งรากครับ ยาลาฟอยคิว ป้องกันเชื้อรา แล้วเดี๋ยว ฉีดดินเสร็จก็จะฉีดใบต่อ ฉีดดินก่อน แล้วฉีดดินมันไม่มียาฆ่าแมลงไงไม่ได้ใส่ยาฆ่าแมลง ฉีดดินฉีดโคนต้นครับ ฉีดต้นก็ได้นะครับ ฉีดบริเวณโคนเหมือนเดิมครับ แล้วก็ฉีดไปปลายทรงพุ่มเนี่ย พ่นไปปลายทรงพุ่มเนี่ย ป้องกันปลายรากเน่าหน่อย เดี๋ยวฉีดโคนเสร็จก็ ฉีดรากเสร็จเราก็จะไปฉีดใบต่อ ฉีดโคนฉีดรากเสร็จแล้วก็ มาฉีดผสมยาฉีดใบต่อครับ อันนี้ก็ ยาก็มีไม่เยอะครับมี4ขวด4อย่าง ยาได้3อย่าง อันนี้จะเป็นยาป้องกันเชื้อราครับ ป้องกันเชื้อราทางใบใช้คาร์เบนดาซิม แล้วก็ จะมีพวก ธาตุอาหารรวมครับธาตุเสริมธาตุรอง พวก แมกนีเซียมธาตุเหล็กสังกะสีครับมีอยู่ในนี้เลยครับเป็นธาตุอาหารรวมครับ แล้วก็ยาป้องกันแมลงครับ อะบาเมกตินเหมือนเดิมครับ แล้วก็มีจับใบครับ จับใบไม่ต้องตวงก็ได้ จับใบ ใส่ไม่ต้องเยอะ บางคนก็ ถามว่าทำไมไม่บอกชื่อยา อันนี้เราบางทีเราก็บอกไม่ได้นะครับเพราะว่า เราไม่ได้อะไรจากเขา แต่ว่าเม้นถามได้นะครับ เดี๋ยวไปตอบในเม้นให้ แต่ยาทั่วไปก็ส่วนมากก็รู้จักกันดีนะครับ อย่างอะบาเมกตินเนี่ย คาเบนดาซิมเนี่ย ยาทั่วไปครับที่ผมใช้ แล้วก็เป็นพวกแมกนีเซียมสังกะสีอะไรพวกนี้แคลเซียมโบรอนแต่ตอนนี้ยังไม่ใช้ครับแคลเซียมโบรอนจะใช้ตอน ทำดอกทำลูกครับ ตอนนี้น้ำลดแล้วเราก็มาฉีดไอ้ ยาป้องกันเชื้อราครับยาป้องกันพวกรากเน่า โคนเน่าครับ ฉีดบริเวณโคนต้นแล้วก็บริเวณดินบริเวณรากนะครับแล้วก็ฉีดใบด้วยนะครับ ตอนนี้ฉีดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ก่อนจากการคลิปนี้ขอให้ผู้รับชมทุกท่านจงโชคดีมีความสุขสวัสดีครับ อันนี้ก็บริเวณใต้ชายล่างนะครับที่น้ำท่วมเยอะๆนี่ ไอ้น้ำมันก็พัดพาใบไม้ใบอะไรไปหมดนะครับโคนเงาะนี่เตียนไปเลยเนี่ย แต่ดินก็ยังแฉะอยู่นะครับ